สวัสดีวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 มื้อนี้พายายแมวมาเลือกน้ำเชื้อวัวนะครับ งัวยายแมวกับสัตว์นะครับ เป็นสัตว์แล้วพร้อมผสม เลยพายายแมวมาเลือกน้ำเชื้องัว เลือกแล้วนั่นเลือกแล้วได้เจ้าเซอุส มักงัวขาวว่าซั่นอยากได้งัวขาวก็เลยพามาเลือกอยู่ SG นะครับ บริษัท SG Cattle Service ครับ เราเลือกแล้วอยากได้งัวขาวว่าซั่น
เอาน้ำเชื้อใส่อันนี้เราจะไปผสมให้
โอ้นั่นล่ะก็นางงัวหน่อยก็ซ้ำงัวหน่อยตัวเนาะ
ผู้ใดจะเอางัว <laughs>
ก็ซ้ำงัวหน่อยคือเก่าตัวเนาะว่าเอาใส่นี่
เอาพาแม่ยายแมวมาเรียกเบิ่งใส่เบิ่งแคตตาล็อกหลายบ่
หลายตัว
นั่น เพิ่นให้เพิ่นไปใส่
หลายอยู่
ครับ เพิ่นจะไปใส่ให้เซอุด
งัวหน่อยตัว
หลอดหนึ่งแม่นครับเอาเซอุดหลอดหนึ่งครับ เพิ่นกำลังไป้เอาให้
โอ
เอาเซอุดเบิ่งติล่ะมันเป็นแคตตาล็อกเปิดเบิ่งหน่อยแม่เบิ่งแคตตาล็อกงัว
ไปไหน ก็ตอกว่าตีกาไว้โอ้หำแดงครึ่งๆเลยว่าตัวนี้
เบิ่ง โอ้ย
<laughs> เด็กน้อยเนาะ <laughs> คือหำเด็กน้อย
โอ้
หำหัว
เห็นเพิ่นเรียกงัวจังเลย พูดน่ะกองเอเล่อยู่งัวนอกก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
ป้า อันนี้
งัวนอก
ขี้ดื้อขี้ดื้อเด้นี่สีเนี่ย
ก็จังหัวมันขี้ดื้อตัวนี้
เห็นโตอยู่ข้างๆกันนั่นขี้ดื้อ้แฮง
โอ เบิ่งมันเบิ่งพี่น้องเด้อพี่น้องเกษตรกรผู้ใดอยากได้ บอกหมอผสมเทียมคือว่ามันเรียกเอาจังซี่ก็ได้แล้วก็บอกหมอ คือบ่ซั่นก็เข้าไปในเพจของ SG Cattle Service ก็ได้เข้าไปเบิ่ง มักตัวใด
บอก ข่อยก็ได้ข่อยสิให้ลูกข่อยไปเซิงให้ดอก
มักตัวใดก็เบิ่งแล้วก็บอกหมอเด้อ เพิ่นมีให้เบิ่งจังซี่เลยเด้นี่
โอ้
โตเป็นๆมันก็มีโตเป็นๆมันอยู่ในคอกอยู่ในฟาร์มเพิ่นพูนอยู่ในฟาร์มเพิ่นพูนไปย่างเบิ่งโตเป็นๆก่อนก็ได้
หลายค่ะ
ย่างไปเบิ่งโตเป็นๆแล้วค่อยมาเลือก
โอ้แต่ว่าก็หันน้ำออก
ไปตกลงได้แล้วแม่นบ่ตัวนั้น
ได้แล้วเอาตัวนั่นละ
โอเค
เอาตัวนี้ละเนี่ยตัวนี้ละเนี่ย
ตัวนี้เนาะ
เออตัวนี้ตัวนี้
นี่ มักงัวขาวว่าซั่นเซอุด
ซื้อมัน หัวขาวปนดำน้อยๆตัวนี้